สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโลกเวทมนต์กันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้มาพูดคุยในส่วนของข้อมูลพื้นฐานและประเด็นบางส่วนเกี่ยวกับ Poster ของกองทัพดัมเบิลดอร์กันแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยในประเด็นสั้นๆเกี่ยวกับผู้ติดตามของเกลเลต Grindelwald ที่ปรากฏใน Poster ก็ไม่มีอะไรมากถือว่าเป็นการทบทวนตัวละครก่อนที่จะไปดูหนังกันนะครับโอเคครับ คนแรกเลยก็คือพ่อมดจอมวางแผนเกลเลต Grindelwald วลีเด็ดของเขาก็คือเพื่อประโยชน์สุขของคนส่วนใหญ่ สั้นๆแต่กินใจมากครับ ถ้าหากว่าพูดถึงนักแสดงระหว่างแมคเคนเซนกับจอห์นนี่เดฟผมว่าคาแรคเตอร์ของสองคนนี้มีความแตกต่างกัน ถ้าหากว่าเป็นจอห์นนี่เดฟมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นพ่อมดจอมวางแผน เก่งในเรื่องการใช้อุบายและการใช้กลยุทธ์ ส่วนแมคเคนเซนถ้าหากว่าดูจากตัวอย่างแล้วมีความรู้สึกเหมือนกับว่าดูน่าเกรงขามและดูดุดันทำนองนี้ครับถึงแม้ว่าจะมีใครมารับบทเป็น Grindelwald ก็ตาม คาแรคเตอร์ของตัวละครนี้ก็จะเป็นประมาณว่าเป็นพ่อมดผู้เต็มไปด้วยวัฒนศิลป์และศาสตร์แห่งการโน้มน้าวใจผู้คนอยู่แล้ว และเป็นพ่อมดที่ไม่ได้ปกครองผู้คนด้วยความกลัวเหมือนกับวอลเดอมอร์ แต่เขาเลือกชูอุดมการณ์ที่ว่าเพื่อประโยชน์สุขของคนส่วนใหญ่ จึงทำให้ผู้วิเศษจำนวนมากยินดีเข้าร่วมกับเขาด้วยความสมัครใจครับถ้าหากว่าเราสังเกตจาก Poster ของ Grindelwald แล้ว สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดก็คือ แสงจากไม้กายสิทธิ์จะเป็นสีเขียว ในขณะที่ Poster อื่นจะเป็นแสงสีส้ม ถ้าใครเคยสังเกตในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์คาถาที่มีแสงสีเขียว หลักๆแล้วจะเป็นคำสาปพิฆาต ซึ่งเป็นคาถาสำหรับสังหารเป้าหมาย ผู้ที่โดนคาถานี้จะตายทันที และมีอีกหนึ่งคาถาครับที่ผมจำได้ที่มีแสงสีเขียว นั่นก็คือคาถามอสมอดรา เป็นคาถาเสกตรามารขึ้นฟ้าซึ่งถ้าหากว่าเป็นคำสาปพิฆาตหรือว่าคาถามอสมอตรา ก็เป็นการบอกในๆไปว่าในภาคที่สามเนี่ยเกิดการต่อสู้อย่างแน่นอน จะเป็นสงครามกับมักเกิลหรือว่าต่อสู้กับใครก็ต้องรอติดตามกันครับ ส่วนฉากหลังก็จะคล้ายๆกับในตัวอย่างครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ไหน อาจจะเป็นประเทศจีนก็เป็นไปได้ครับ และมีอีกส่วนหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะมีความแตกต่างกับภาคที่หนึ่งกับภาคที่สอง นั่นก็คือทรงผมสีผมเคราและก็ดวงตา ด้วยเวลาที่ห่างกันประมาณ สามถึงสี่ ปีอาจจะเป็นเรื่องปกติก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าภาคที่สองอยู่ในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วนภาคที่สามจะอยู่ในช่วงต้นปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ครับ ด้วยระยะห่างประมาณ สามถึงสี่ ปี อาจจะมีความต่างในส่วนของดวงตาและก็โฉมหน้าครับ ซึ่งเป้าหมายของ Grindelwald ที่เขารวบรวมพ่อมดแม่มด ถ้าหากว่าเราสรุปแบบสั้นๆก็คือ เขาต้องการปกครองโลกของมักเกิลและใช้ชีวิตผู้วิเศษได้อย่างเสรีครับส่วนประวัติฉบับสั้นๆของ Grindelwald ก็คือ เป็นพ่อมดที่มีความหลงใหลในศาสตร์มืด และตำนานเครื่องรางยมทูตตั้งแต่เด็ก ในขณะที่กำลังศึกษาอยู่ที่สถาบันเวทมนต์เดิมสแตรงค์เขาก็ถูกไล่ออกจากสถาบัน เพราะได้ทำการทดลองอะไรบางอย่างที่ทำให้มีเพื่อนร่วมชั้นหลายคนได้รับบาดเจ็บครับ และภายหลังจากที่ Grindelwald ถูกไล่ออกจากสถาบันเวทมนต์เดิมสแตรงเขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับป้าบาทิดาแบ็กช็อตที่กอดริกฮอลโลครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทำให้เขาได้พบกับพ่อมดผู้ยิ่งใหญ่อย่างอัลบัส ดัมเบิลดอร์ทั้งสองคนสนิทกันอย่างรวดเร็ว เพราะว่ามีความสนใจใกล้เคียงกัน ทั้งเรื่องเครื่องรางยมทูต และเรื่องที่ว่าผู้วิเศษควรใช้ชีวิตอย่างเสรี ตลอดจนมีความรู้สึกมากกว่าคำว่าเพื่อนกับดัมเบิลดอร์ครับ จึงเป็นที่มาของสัญญาเลือด และได้เกิดเรื่องขัดแย้งกันในเวลาต่อมา ข้อมูลคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่าสปอยหมดเดี๋ยวดูหนังไม่สนุกนะครับ ต่อไปก็คือ Credence Barebone หรือที่ Grindelwald มอบชื่อใหม่ว่า Aurelius Dumbledore ก็ไม่รู้นะครับว่าตกลงแล้วเขาคือใครกันแน่ และตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ ทำได้เพียงแค่การตั้งทฤษฎีเท่านั้น มีหลายจุดครับที่เราสามารถตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับ Credence เช่นการตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับนกเรเวน การตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับครอบครัวเลสแตรง การตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับพลังของเอริอาน่าดัมเบิลดอร์ หรือการตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับความเป็นดัมเบิลดอร์ครับ และมีทฤษฎีอีกมากมายที่เราสามารถตั้งเกี่ยวกับ Credence Barebone ครับซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้ แต่คำตอบส่วนใหญ่ที่ได้มามันค่อนข้างจะไม่ชัดเจน มีสิ่งเดียวที่จะทบทวนเกี่ยวกับ Credence Barebone ได้ก็คือ การย้อนไปยังเหตุการณ์ในตอนที่ลิต้าเลสแตรงได้สลับน้องของเธอกับเด็กที่ไร้นามบนเรือกลางทะเลครับ ซึ่งในประเด็นที่ว่า Credence Barebone คือใครนั้น ก็อาจจะมีฉากหักมุมก็เป็นไปได้ครับ ส่วนในโปสเตอร์ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ เรื่องทรงผมครับ ผมยาวคล้ายๆกับเซเวรัส สเนปเลยก็ไม่น่าแปลกเท่าไหร่ เพราะว่าระยะเวลาห่างออกไปประมาณ สามถึงสี่ ปีจากภาคที่สอง และมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่เห็นได้ชัดจากโปสเตอร์ก็คือไม้กายสิทธิ์ ไม้กายสิทธิ์ของ Credence ถือว่าไม่ใช่การเลือกไม้อย่างถูกต้องเท่าไหร่นัก เพราะ Grindelwald เป็นคนยื่นให้เขา อาจจะทำให้พลังการใช้เวทมนต์ของ Credence ไม่คงที่ผิดเพี้ยน จนสร้างความเสียหายและเกิดความผิดพลาดได้ครับ ส่วนข้อมูลฉบับสั้นๆของ Credence Barebone ก็คือเป็นพ่อมดที่มีพลังเวทมนต์ที่เรารู้จักกันในชื่อ Obscurus ซึ่งเราเรียกผู้วิเศษที่มีพลังนี้ว่า Obscurial โดยตัว Credence เติบโตมาในโลกผู้ไร้เวทมนต์และต้องปกปิดพลังของตัวเองมาโดยตลอด จนกระทั่งการมาถึงของ Grindelwald ผู้คาดหวังจะใช้พลังของ Credence Barebone เพื่อเป็นตัวช่วยในการฆ่าอัลบัส ดัมเบิลดอร์ในขณะที่ Credence Barebone เองก็กำลังตามหาครอบครัวที่แท้จริงของเขาเลยเข้าแผนของ Grindelwald พอดีแม้ว่าในตอนท้ายของภาคที่สอง Grindelwald จะบอกว่า Credence คือน้องชายที่หายสาบสูญของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ แต่เราก็ไม่ทราบอย่างแน่ชัดถึงตัวตนที่แท้จริงของเขาครับ ต่อไปก็คือ ควีนนี่ โกลสตรีน สำหรับโปสเตอร์ของ ควีนนี่ เห็นอะไรที่เด่นชัดไหมครับ นั่นก็คือแหวนที่นิ้วนางครับ ถึงแม้ว่าในภาคที่สองจะมีช่วงเวลาสั้นๆที่ ควีนนี่ สวมแหวนสีทอง เพื่อหวังจะแต่งงานกับเจคอบ โควาสกี้แต่ช่วงเวลานั้นเจคอบโดนคาถาของควีนนี่อยู่ เลยไม่รู้สึกตัวครับ และที่สำคัญก็คือในโปสเตอร์ภาคที่หนึ่งกับภาคที่สองไม่มีแหวนนะครับ อีกอย่างการโพสท่าถ่ายรูปในโปสเตอร์ภาคที่สามก็ดูเหมือนว่าตั้งใจจะให้เห็นแหวนโดยเฉพาะครับ หรือเราอาจจะได้ข่าวดีในหนังภาคที่สามนี้ก็เป็นไปได้ ส่วนเสื้อที่ควีนนี่ใส่ก็ไม่ใช่ตัวที่อยู่ในตัวอย่าง รูปใน Poster อาจจะเป็นช่วงท้ายของหนังก็เป็นไปได้ครับ ส่วนข้อมูลคร่าวๆของควีนนี่ก็คือ เป็นแม่มดชาวอเมริกา มีพี่สาวชื่อว่าทีน่า เป็นมือปราบมารของกระทรวงเวทมนต์อเมริกาครับ ความสามารถของควีนนี่ก็คือควีนนี่มีความสามารถในการพินิจใจ สามารถได้ยินความคิดของผู้อื่น ไม่เพียงเท่านี้ เธอยังสามารถอ่านตัวตนของคนอื่นได้อีกด้วยครับ ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วควีนนี่เป็นแม่มดที่มีจิตใจดี ใจกว้าง และมักจะมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอครับ ส่วนสาเหตุหลักๆที่ควีนนี่เข้าร่วมเป็นผู้ติดตามของ Grindelwald ก็เพราะว่าควีนนี่ต้องการมีอิสระในความรัก เนื่องจากกฎหมายในอเมริกาหรือที่เรารู้จักกันในชื่อกฎหมายแรปพาพอร์ตในช่วงเวลานั้น ไม่อนุญาตให้พ่อมดหรือว่าแม่มดแต่งงานกับมักเกิลได้ พร้อมทั้ง Grindelwald เองก็มีแผนที่ต้องการตัวควีนนี่อยู่พอดี เพราะ Grindelwald จะใช้ความสามารถของควีนนี่ในการเข้าถึงตัวครีเดนซ์เพื่อฆ่าดัมเบิลดอร์ครับ ซึ่งมีประโยคสั้นๆจาก Grindelwald ที่พูดกับควีนนี่นั่นก็คือสร้างโลกผู้วิเศษอย่างเรา มีอิสระในการใช้ชีวิตและรักโดยเสรี ซึ่งประโยคนี้ทำให้ควีนนี่ได้ตระหนักและเข้าร่วมเป็นผู้ติดตามของ Grindelwald เพื่อแก้ไขกฎหมายแรปพาพอร์ตครับ ในภาคที่สามก็ต้องรอติดตามกันครับว่าชะตากรรมของควีนนี่จะเป็นอย่างไร เรื่องความรักและเรื่องกฎหมายแรปพาพอร์ตจะบรรลุตามที่เธอหวังหรือไม่ครับ ต่อไปก็คือวินดาโรซิเออร์ นามสกุลโรซิเออร์หรือว่าอ่านว่าโรเซียก็ได้ครับ ถือว่าเป็นตระกูลเลือดบริสุทธิ์ที่อยู่ในกลุ่มศาสตร์มืดมาตั้งแต่ยุคของ Grindelwald ตลอดจนถึงยุคของโวลเดอมอร์ เพราะมีผู้ติดตามบางคนของยุคโวลเดอมอร์ที่มีนามสกุลว่าโรเซียเช่นเดียวกันครับ วินดาโรซิเออร์เป็นผู้ติดตามคนสนิทและได้รับความไว้วางใจอันดับต้นๆของ Grindelwald หรือถ้าเทียบบทบาทของวินดาก็จะคล้ายๆกับเบลทริกเลสแตรงในยุคของโวลเดอมอร์ครับ ซึ่งวินดาโรซิเออร์เป็นแม่มดที่ไม่ธรรมดา มีทักษะในการใช้วัฒนศิลป์และเวทมนต์สูงครับ แม้ว่าควีนนี่จะมีความสามารถในการพินิจใจ แต่ก็ยังไม่สามารถรู้จิตใจที่แท้จริงของวินดาโรซิเออร์ได้ครับ ซึ่งในภาคที่สามนี้บทบาทของวินดาโรซิเออร์จะเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนครับ ก็ต้องรอติดตามดูกันนะครับว่าจุดจบของเธอจะถูกฆ่าตาย หรือจะถูกจับเหมือนกับผู้เป็นนาย สำหรับในส่วนของ Poster ถือว่าเป็นครั้งแรกที่วินดาโรซิเออร์มี Poster เป็นของตัวเอง เพราะในภาคที่สองเธอมีเพียง Poster รวม ไม่มี Poster เดี่ยวครับ ก็บ่งบอกว่าในภาคที่สามนี้วินดาโรซิเออร์จะมีบทบาทมากยิ่งขึ้น ส่วนฉากหลังของ Poster ก็จะคล้ายๆกับหอนูเมนการ์ดครับ และคนสุดท้ายก็คือเฮลเมตไวส์พ่อมดคนนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในภาคที่สามก็ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่ามีบทบาทอะไรบ้าง แต่ข้อมูลพื้นฐานของเฮลเมตไวส์ก็คือเป็นมือปราบมารของสภาเวทมนต์อเมริกา ส่วนนามสกุลไวส์เป็นนามสกุลที่มาจากประเทศเยอรมนี ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดว่าตระกูลนี้มีฐานะเลือดเป็นเลือดบริสุทธิ์หรือว่าเป็นเลือดผสมครับ ซึ่งการที่ Poster ถูกจัดอยู่ในกลุ่มผู้ติดตามของ Grindelwald อาจจะเป็นมือปราบมารที่มีแนวคิดอยากจะให้พ่อมดปกครองมักเกิลก็เป็นไปได้ครับ ก็ต้องรอติดตามสำหรับคนนี้ครับ ส่วน Poster สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดก็คือเฮลมัตไวท์เนี่ยไม่มีไม้กายสิทธิ์ ส่วนฉากหลังก็จะเป็นจากประเทศเยอรมนีหรือไม่ก็ประเทศจีนครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆก็ไม่ค่อยแน่ใจ เพราะเป็นตัวละครใหม่ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพูดคุยข้อมูลพื้นฐาน และประเด็นใน Poster ของตัวละครที่ปรากฏใน Poster ชุดที่สอง ที่มาพร้อมกับ Grindelwald สำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดคุย Poster ชุดที่สาม พร้อมกับตัวละครที่ยังไม่ปรากฏตัวกันนะครับสำหรับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อน หากมีการเคลื่อนไหวอะไรเกี่ยวกับโลกเวทมนต์เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทราบกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ